ด่า พอออกมาก็ปากเสียทันทีเลยเธอเห็นปะ เธอเธอเห็นปะ คิดถึงคนนี้เลยอ่ะฉันคิดถึงคนนี้เลยเธอเห็นใครบางคนไหมออกมาก็ปากเสียเลยอ่ะเธอไม่ได้ดูเหรอ <laughs> ล่าสุดล่าสุดไปให้นโยบายฮะตำแหน่งอะไรกูก็ไม่แน่ใจตำแหน่งอะไรก็ไม่มีใครรู้ปรากฏว่าตำรวจระดับสูงรัฐตำรวจระดับสูงรัฐมนตรีระดับสูงรองนายกระดับสูงระดับสูงสูงแค่หัวไหล่ใครก็ไม่รู้โอ้โหไปนั่งหน้าสลอนให้นักโทษบรรยายปปสวสัน <laughs> บรรยายไปบรรยายมาแม่งจะไปรบกับว้าแดงแล้วมึง <laughs> ฉันเนี่ยนะโอ้นี่บรรยายไปบรรยายมาแม่งจะให้ไปรบกับว้าแดงเออภูมิธรรมเวชยชัยนั่งได้นั่งนั่งด้านขวาโอ้โหนั่งนั่งอกสั่นขวัญแขวนนั่งยิ้มแปะนั่งยิ้มอย่ากระแปะยิ้มเลยแปะแปะแปะนั่งยิ้มนั่งยิ้ม <laughs> ค่ะฉันสนับสนุนค่ะให้ทักษิณแซ่อวยนะคะประกาศศึกสงครามยาเสพติดค่ะล่าสุดจะไปตัดตอนว้าแดงเลยมึง บรรยายการแก้ไขปัญหายาเสพติดมาสละ <laughs> ล่าสุดจะไปตัดตอนว้าแดงฉันสนับสนุนมากๆเลยค่ะสนับสนุนเรื่องการฆ่าตัดตอนสนับสนุนให้พ่อของนายกรัฐมนตรีซึ่งไม่มีตำแหน่งหาอะไรไปเป็นหัวหน้าเลยค่ะนู่นเลยค่ะวิ่งเข้าป่าไปตัดตอนว้าแดงไปเลยค่ะ ดิฉันสนับสนุนให้นายกรัฐมนตรีแต่งตั้งสทรซึ่งเป็นพ่อของใครก็ไม่รู้นะคะไปเลยค่ะไปเป็นหัวหน้าชุดเลยค่ะหัวหน้าชุดหัวหน้าชุดแล้วก็ตั้งลูกน้องเอาเองเอาอีชายชุดดำที่เคยมีอ่ะอีชายชุดดำที่เคยมีตอนปีห้าสามอ่ะขนมันมาเลยค่ะขนมันมาเลยค่ะนู่นเลยค่ะเข้าป่าไปเลยค่ะหัวหลักปักขิดไปไปเลยค่ะไปสังหรณ์ว้าแดงให้เลยค่ะทหารไม่เกี่ยวตำรวจไม่เกี่ยวอุดรค่ะมันนอกราชอาณาจักรค่ะตะเข็บชายแดนออกไปป่าพม่าไปเลยค่ะไปเลยค่ะไปสังหรณ์เลยค่ะไปสังหรณ์ว้าแดงเลยค่ะดีค่ะเลิศค่ะ เลิศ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 
ปากเก็บเอาไว้ทำประโยชน์ก็คงดี แต่ปากอย่างนี้ไม่มีก็ดีเหมือนกัน ปากชอบใส่ร้ายให้ชาวบ้านแตกคอกัน ปากไม่สร้างสรรค์ก็คงต้องเอาไปดอกเรื่องจะจริงไม่จริงยังไง ชอบใส่ไฟไว้ก่อน กันประจานสันดานสันดอนละเลงสีด้วยปาก ปากอย่างเงี้ยนะ คงไม่นานเกินรอไอ้ปากอย่างเงี้ยนะ คงไม่แคล้วสักวัน ปากอย่างเงี้ยนะ จงระวังให้ดี ระวังว่าสีจะพา เอา ที่ปาก ปากเก็บเอาไว้ให้คนจูบนั่นแหละดี ได้ปากอย่างนี้ก็เป็นโชคดีของเรา แต่อยากมีไว้ให้คนจวกก็เลือกเอา เรื่องใครเขาก็ทำปากยื่นปากยาว เรื่องจะจริงไม่จริงยังไง ชอบใส่ไฟไว้ก่อน กันประจานสันดานสันดอนละเลงสีด้วยปาก ปากอย่างนี้นะ คงไม่นานเกินหรอกไอ้ปากอย่างเงี้ยนะ คงไม่แคล้วสักวัน ปากอย่างเงี้ยนะ จงระวังให้ดี ระวังว่าสีจะทา ปากอย่างนี้นะ คงไม่นานเกินหรอกไอ้ปากอย่างเงี้ยนะ คงไม่แคล้วสักวัน ปากอย่างเงี้ยนะ จงระวังให้ดี ระวังว่าสีจะทา เอาที่ปาก
เครดิตศิลปินพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์ เครดิตศิลปินพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์วชิระบรรจง รู้จักไหม ฮะรู้จักไหม <laughs> รู้จักไหม ใครคิดถึงพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์บ้างปรบมือสิ พี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์ สามีพี่แดงธัญญา